สวัสดีครับ มาอีกแล้ววันนี้นะครับผม Fernijerkorat สั่งปุ๊บส่งปั๊บขอนำเสนอ ตู้โชว์ วินเทจขนาดใหญ่ยักษ์ หรูหรา ดูดี มีสไตล์เหมือนเดิมนะครับผม สามารถนำไปติดตั้งที่บ้านได้เลย โดยไม่ต้องติดตั้งแบบ built-in นะครับผม ยกมันมีชิ้นสองชิ้นประกอบกันนะครับ แยกกันได้ ยกไปติดตั้งที่บ้านได้เลย ไม่ต้องติด built-in นะครับทดแทน built-in ได้เลย หรือว่าจะแยกเป็นหลัง สองหลังก็ได้ คือแยกจากกันสองหลังแบบนี้ ความกว้างทั้งหมดนะครับ2เมตร50สูงจากพื้นขึ้นไปเหนือเพดาน2เมตร30ครับผม ผมจะเปิดให้ดูด้านในกันนะครับผม แต่เปิดด้านในให้หน่อยครับ เปิดเลย โอเค เปิดเลยครับ มีกุญแจล็อกนะครับมีบานล็อก ด้านบนโล่งนะครับ โล่ง เป็นชั้นโล่ง ไม่มีชั้นวางนะครับ เป็นช่องเก็บของแบบกว้างนะครับ ถ้าวางต่อกันก็จะมีกั้นกลางนะครับผม มีกั้นกลางไม่ได้ทะลุหากันนะครับ เพราะว่า เป็นตู้สองตู้มาวางประกบกันนะครับ ถ้าไปวางในพื้นที่ เรียบมันจะเสมอกันแล้วก็มองไม่เห็นเลยนะครับ ว่ามันเป็นรอยต่อ ในราคา 19,900 บาทครับ 19,900 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม สนใจติดต่อเพจ Fernijerkorat ปิดได้หน่อยครับสั่งปุ๊บส่งปั๊บได้เลยครับ Fernijerkorat สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับ ขอบคุณมากครับ